อิสรภาพทางการเงินนะคะหรือว่าการไม่ทำงานก็มีเงินมีกินมีใช้อยู่ได้ไปตลอดชีวิตนะคะวิวเชื่อว,ว่าน่าจะเป็นความฝันของหลายๆคนนะคะแต่การจะมีอิสรภาพทางการเงินมีชีวิตที่โอ้โหดูสุขสบายขนาดนั้นต้องมีเงินจำนวนเท่าไหร่นะคะและแท้ที่จริงแล้วนะคะคำว่าอิสรภาพทางการเงินนั้นมีความหมายที่ลึกซึ้งอะไรซ่อนอยู่อีพีนี้มีมาฝากกันค่ะ นี่คือพอดแคสต์นี่มันมันนี่เรื่องการเงินเมินไม่ได้กับบิวจิติมาทัวเรศค่ะสวัสดีค่ะอีพีนี้นะคะชวนคุยในเรื่องของอิสรภาพทางการเงินนะคะความฝันของหลายๆคนนะคะก่อนอื่นนั้นเนี่ยนะคะบิวชวนคุยก่อนอย่างนี้ทำความเข้าใจกันก่อนคําว่าอิสรภาพทางการเงินนะแท้จริงแล้วคืออะไรนะคะจริงๆแล้วอิสรภาพทางการเงินก็คือการที่เรานั้นมีรายได้จากสินทรัพย์ เพียงพอต่อการใช้จ่ายนะคะโดยไม่ต้องกังวลว่าเราจะต้องใช้แรงเพื่อไปให้ได้เงินมาในการดำรงชีวิตอีกแล้วไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องไปออกแรงเราก็สามารถให้เงินนั้นมันทำงานแล้วก็ให้เรานั้นได้สามารถที่จะมีกินมีใช้ไปได้นะคะพูดง่ายๆไอ้รายได้จากสินทรัพย์คืออะไรนะคะมันก็คือลักษณะของคล้ายๆพาสีอินคัมนะะก็คือ s าส e อิน o ั e นั่นแหละนะคะไม่คล้ายที่บิวเคยคุยไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นไรายได้จากค่าเช่ารอสังหาริมทรั เป็นรายได้จากเงินปันผลกองทุนเงินปันผลหุ้นที่เรานนเนี่ยนะคะให้เงินไปทํางานแทนเราให้สินทรัพย์นั้นมันทํางานแล้วก็เอารายได้กลับมาให้เรานะคะหรือพูดง่ายๆเนี่ยหลายคนก็จะเข้าใจว่าอิสรภาพทางการเงินก็คือการที่ไม่ทํางานนะคะไม่ต้องทํางานเลยก็มีกินมีใช้อยู่ได้นั่นเองนะคะแต่สําหรับบิลเองนั้นเนี่ยนะคะอิสรภาพทางการเงินมันค่อนข้างจะลึกซึ้งกว่านั้นนะมันคือการที่เรา เรามีอิสระนะคะอิสระในที่นี้ก็จะเป็นอิสระ ต่อเวลาด้วยอิสระที่จะเลือกทำงานหรือทำอะไรโดยไม่ต้องมานั่งกังวลใจเรื่องเงินมากกว่าว่าบางอย่างเราจาเป็นต้องทำเพราะว่าเราต้องการได้เงินแต่ลึกๆแล้วเราอาจจะไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรามีอิสรพทางการเงินเราสามารถเลือกทำเลือกเป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เพราะว่าอังจริงอ่ะพี่ว่ามนุษย์เนี่ยนะคะพอไม่ทาอะไรเลยเนี่ยสมมติว่าอ่ะเราเป็นอิสรพทางการเงินมีเงินใช้พอละไม่ทาอะไรเลยต่อให้มีเงินมีกิน ินมีใช้อย่างสบายเนี่ยก็ไม่ได้มีความสุขที่แท้จริงได้นะคะเราจะเห็นบ่อยครั้งเลยหลายคนที่มีสภาพทางการเงินผิวเจอบ่อยมากตามแบบเ,เว็บบนพันทิปหรือว่าแบบการได้คุยกับบางคนบางท่านเนี่ยบางทีก็รู้สึกเงานะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไร้คุณค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่มันเป็นความหมายที่แบบลึกซึ้งเนาะของคาว่าสภาพทางการเงินเดี๋ยวไว้มีเวลาเรามาคุยกันในเรื่องนี้อีกเพราะวิคิดว่ามันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็ถ้าใครที่จะวางแผนในเรืออ่องสภาพทางการเงินมันไม่ใช่แค่วางแผนในเรื่องของการเงินอย่างเดียว มันต้องระวังแผนในเรื่องของชีวิตนะคะแล้วก็กิจกรรมหลังจากนั้นด้วยนะคะแต่อีพีนี้เรามาตอบคําถามกันก่อนค่ะว่าการที่จะมีอิสรภาพทางการเงินนั้นเนี่ยต้องมีเงินจํานวนเท่าไหร่บางคนบอกโอ้โหห้าล้าน10บล้านร้อยล้านถึงร้อยล้านหรือเปล่านะคะพี่แบ่งออกเป็น2แนวคิดแบบนี้แล้วกันนะคะซึ่งมันก็จะมาช่วยในเรื่องของการคํานวณน,นะคะแนวคิดแรกนั้นเนี่ยเป็นอิสรภาพทางการเงินแบบฟูลเลยนะคือคิดให้ครบเลยแบบที่เราไม่ต้องมากังวลใจเรื่องเงินคือจริงๆมันก ก็ไม่ควรจะต้องกังวลใจนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราคิดจบว่าเรามีเงินก้อนนี้แล้วเราใช้ชีวิตบ้ายไปจนจนบ้านปลายจนจบชีวิตของเราเลยนะคะซึ่งจริงๆแนวทางการคิดแล้วก็การคํานวณนั้นเนี่ยนะคะมันจะเหมือนกับการวางแผนกเกษียณเลยมันจะมี EP หนึ่งนะคะที่บิวเอ่อนเรื่องของการคํานวณนะคะการวางแผนกเกษียณที่ให้มีเงินใช้ตลอดชีวิตจริงๆคิดแบบนั้นเหมือนกันเลยแต่ว่ามันอาจจะมีการต่างกันก็คือบางคนเนี่ยพอพูดคําว่าอิสรพทางการเงินมักจะตั้งเป้าหมายก่อนที่ จะเกษียณน,นะคะก็จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าไม่ได้ทํางานจนถึงสิ้นสุดปลายทางแต่บางคนก็วางแผนว่าจะมีสภาพทางการเงินนะคะหลังจากที่เรากเกษียณไปแล้วนะคะอันนั้นก็คิดวิธีคิดเดียวกันเลยอ่ะคิดง่ายๆ ถ้าเป็นการคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของอิสรภาพทางการเงินแล้วก็การวางแผนการเงินนั้นเนี่ยเราต้องตั้งต้นที่รายจ่ายก่อนนะคะรายจ่ายที่เราจะต้องใช้เนี่ยเพราะฉะนั้นรายจ่ายของการมีอิสรภาพทางการเงินแน่นอนว่าคุณต้องไม่มีหนี้สินใดๆแล้วมันคืออิสรภาพจากหนี้สินด้วยนะคะไม่มีห evet. น,นี้สินใดๆเป็นเฉพาะเงินที่เราจะต้องใช้จ่ายหนี้สินถือว่าเราต้องตัดจบแล้วนะใครที่มีวางแผนในเรื่องของการจะมีอิสรภาพทางการเงินต้องไม่มีหนี้สินนะคะแล้วก็มาคิดถึงรายจ่ายที่เราใช้ ประจำต่อเดือนคิดเป็นเดือนไปสมมติว่าสองหมื่นอ่ะเพราะไม่ได้มีจ่ายอะไรแล้วนะบางคนใช้ชีวิตสองหมื่นก็โอเคละอ่บิตั้งเป้าตัวเลขกลมๆสองหมื่นนะคะก็เอาสองหมื่นต่อเดือนเนี่ยไปคูณต่อปีก่อนว่าเป็นเท่าไหร่นะคะคูณต่อปีได้เนี่ยนะคะสมมติคูณสิบสองเนาะมันก็จะได้เท่ากับสองแสนสี่หมื่นบาทนี่คูณไปพร้อมๆกันเลยนะบิวก็กดเครื่องคิดเลขตามกันไปด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูอายุที่เราจะใช้จนวันสุดท้ายซึ่งเราจะคาดการณ์นะคะบางคนอบิวคิดถึงคนที่จะ,กะเกษียณก่อนกําหนด พอบางทีเราก็อยากจะมีสภาพทางการเงินก่อนที่เราจะต้อง60หรือเกษียณน,นะบิวก็คิดว่าอะสมมติว่าเราตั้งไว้ว่าเราจะมีสภาพทางการเงินตอนอายุ50ปีนะคะก็คือเกษียณก่อนกําหนดสัก10ปีอะไรเงี้ยนะคะจะได้เลือกใช้ชีวิตหรือสัก45ก็ได้อันนี้แล้วแต่แต่บิวจะตั้งไปสักประมาณอะ45ก็ได้45เราจะได้ยังยังมีแรงที่จะคิดทําอะไรนะคะสมมติเราคิดไว้ว่า เราจะเกษียณตอนอายุ45คือมีสุภาพทังการเงินตอนอายุ45นะคะเราก็ต้องดูว่าเราจะมีชีวิตต่อไปเท่าไหร่สมมติว่าบวกไปว่าเราจะมีชีวิตต่อไปจนถึงอายุ80ปีนะคะเท่ากับว่าเราต้องมีระยะเวลาในการใช้เงินอีอก35ปีนะคะแล้วก็เอา2 แสนสี่ต่อปีที่เราต้องใช้เนี่ยคูณ35ปีเงินที่ได้มันก็จะคือ8 4 0ล้าน4แสบาทนะคะแต่ที่เคยคุยไปแล้วว่ามันไม่จบแค่นี้ไม่จบที่8 4 0ล้าน4แสนเพราะว่ามันจะมีเรื่องของเงินเฟอ้อเข้ามาด้วยใช่ไหมคะแต่เงินเฟอ้อนี้เราก็ต้องคิดบวกคูณระยะเวลาที่ยาวนานถ้าสมมติ35ปีแบบนี้เนี่ยเราคูณไปสัก2,5%เลยนะคะก็เอา8,4ล้าน4เนี่ยคูณ2.5%ออกมามันจะเป็น21ล้านนะคะนี่คือตัวเลขของอิสรภาพทางการเงิน ที่เราจะมีเงินใช้เดือนละ20,000จนถึงอายุ80ปีนะคะเราจะต้องมีเงิน21ล้าน1 21ล้านขอพภยย21ล้านนะคะอันนี้คร่าวๆอันนี้เป็นหลักการคิดแต่ของแต่ละคนจะมีเท่าไหร่นะคะก็แล้วแต่ละคนเลยนะคะอันนี้ก็คือการมีสภาพทางการเงินที่คิด จบเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเงินอีกแต่ว่าไอเราจะไปใช้ชีวิตอะไรทํางานอะไรที่มีไรายได้ออกมาอันนี้เป็นของแถมและนะคะมันก็เหมือนเรามีเงินรองรังอยู่แล้วเราสบายใจแล้วมีอยู่21ล้านที่เหลือเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเราจะไปทําการเกษตรที่ต่างจังหวัดเราจะเลือกรับงานแบบที่เราอยากรับเราจะมาเป็นฟรีแลนซ์เราจะมาทําอะไรก็แล้วแต่อันนี้แต่เราแต่ว่าบางคนจะมาทําธุรกิจส่วนตัวเล็กๆอันนั้นต้องคํานึงถึงนะต้องคิดแยกเพราะว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงมีเงินธุรกิจลงทุนอันนี้อาจจะต้องคิดอีกแบบ นึงนะคะแต่นนบิวคิดแบบพี่เราไม่ได้ทําอะไรที่มันต้องใช้ทุนรอนอะไรเยอะแล้วนะคะแล้วก็เงินตัวนี้เราจะไม่ได้เก็บในแง่ของเงินสดก็ได้นะคะส่วนใหญ่ก็ไม่เงินสดหรอกบางทีเราเอาเงินไปวางนะคะเอาเงินเราไม่ได้เก็บในแง่เงินสดอยู่แล้วเพราะเงินสดอ่ะมันจะทามันไม่สร้างผลตอบแทนให้เราไม่ได้ไอ้ยีเอ็ดร้านนั้นเนี่ยเราต้องเอาไปวางในช่องทางที่จะสร้างแพสซีฟอินข้มให้กับเราได้มันซ้อนกันอยู่นะสำหรับการสร้างแพสซีฟอินค้ามอย่างเช่นเราไปลงทุนในหุ้นปันผลเราไปลงทุนในกองทุนอสสังารริิมมทพย์เนกก็ีโอต แล้วมันก็ยังให้ Pass i v e ิน c o m e 21ล้านเนี่ยมูลค่าแรกที่เราตั้งต้นแต่พอระยะเวลาผ่านไปนะคะอีก35ปีมันอาจจะไม่ที่21ล้านมันจะต้องโตมากกว่านี้อีกมันต้องโตไปพร้อมๆกับระยะเวลาที่ที่มากขึ้นด้วยจะไม่ได้โตมากเพราะเราเน้นในการสร้าง a s s i v e ออกมาสร้างรายได้ให้กับเราเห็นไหมคะอันนี้เป็นหลักคิดในการวางแผนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ีวิตแบบไหนมันก็เราก็สามารถเลือกได้โดยไม่ต้องกังวลแล้วเงินมันก็มีโอกาสโตเพราะเราใช้เอาการลงทุนเข้ามาช่ว ด้วยอันนี้เป็นหลักคิดของการมีอิสระทางการเงินต้องมีเงินจนํานวนเท่าไหร่นะคะใครมีเป้าหมายแบบนี้ลองเอาไปคิดดูนะคะแล้วก็เดี๋ยว EP พต่ถัดไปจะจําแนกแล้วกันว่าอะสมมติตั้ง21ล้านทํายังไงให้ถึง21ล้านนะคะเดี๋ยวก็ติดตามกันนะคะฝากไว้ด้วยนะคะมาสร้างความแข็งแรงทางการเงินไปด้วยกันค่ะกับนี่มันมันนี่นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ